สวัสดีครับผมวอวนรัตน์รัศมีรัตน์ครับ วันนี้มาถ่าย ad ของแบรนด์มามองครับผม ดีครับเหมือนได้มาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ เพราะว่า เขาขนต้นไม้อะไรมาถ่ายเพียบเลยครับ พอเราได้เห็นอะไรแบบเขียวๆให้ได้เห็นดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกแบบชื่นใจครับ ก็ ดูบ้างอะครับไม่ดูบ้าง แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ ดูแลตัวเองเท่าไหร่เพราะว่า แทบไม่ได้นอนครับผม ขอนอนก่อนได้ไหมครับ <laughs> ง่วงแล้วตอนนี้ <laughs> อ๋อไม่ได้นอนแล้วใช้ตัวนี้แล้วมันจะหลับใช่ไหมครับ หลับสบายอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อมันช่วยฟื้นฟูผิวหน้าใช่ไหมครับ ได้เลยครับเดี๋ยวลองใช้ดูนะ เฮ้ย ว้าว เนื้อละเอียดมากครับแล้วก็มันบางเบาแล้วก็ซึมไวมาก ช่วงนี้ทำงานบ่อยอ่ะแล้วก็ไม่ได้ดูแลตัวเองเลยขอเลยนะ ได้เหรอ?